สวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่วันสิมาแบ่งปันนะจ๊ะ วิธีทำแหนมหนังหมูเด้อจ้ะ หนังหมูเนี่ยพี่วันก็เอาไปต้มเด้อค่ะ ซื้อมาแบบว่าให้เขาขูดให้เรียบร้อย เฮ็ดความสะอาดเรียบร้อย บัดทีนี้เอามาต้มแล้วเฮาก็มาหั่นเด้อจ้ะ หั่นแบบว่า หั่นแบบว่า แล้วแต่เฮาสิหั่นแบบใดเด้อจ้ะ หั่น พี่วันก็สิเอามาหั่นนะคะ เอามาค่อยหั่น คันแม่นเฮาบ่ต้มนะ มันสิอันนั้นนะคะ หั่นให้มันแบบว่ากึบๆๆๆ อะ ให้มันแบบหนังหมู เฮาต้องเอามาต้มเองเด้อค่ะ คันเฮาไปซื้อแบบนั้นน่ะมันบ่แซ่บ เฮาต้องเอามาต้มเองจ้า หั่นจ้ะ หั่นไปจ้ะ วิธีทำแหนมหนังหมูเด้อจ้ะ แหนมก้อน แหนมยักษ์ ซื้อมาหนังครึ่งกิโล แล้วก็ซื้อเนื้อครึ่งกิโลเด้อจ้ะ หั่นประมาณนี้จ้ะ หั่นหนังประมาณนี้ ใส่เข้าไป ใส่ภาชนะ หั่นแล้วเนาะค่ะ เนี่ยหั่นประมาณนี้ แล้วแต่เฮาเด้อจ้ะ สิหั่นบางหั่นหนา หั่นบ่หนาจั่งซี้นะ แล้วแต่เฮาจ้า วิธีเฮ็ดเนาะ วิธีเฮ็ด แล้วก็นี่เนื้อหมู เนื้อหมูนี่ใส่ประมาณ เฮาบ่ใส่หลายก็ได้ เฮาสิใส่หลายก็แล้วแต่เฮาเด้อจ้ะ พี่ว่าสิใส่ประมาณ 3 ขีด 3 ขีด แล้วก็กระเทียม เนื้อหมู 3 ขีดเด้อจ้ะ กระเทียม 2 ขีด กระเทียม 2 ขีดเนาะค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวล้างน้ำเด้อค่ะ ซื้อมา พี่ว่าซื้อมา 5 บาท ใส่เบิดเลยจ้ะ เวลาเฮาเฮ็ดส้มหมู่นี้ เฮาต้องใส่ข้าว ใส่กระเทียมจ้ะ แล้วก็ผงนัวใส่หน่อยหนึ่ง ให้มันแซ่บ คันเฮาบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ ใส่เกลือ ผงนัวแล้วก็เกลือ เกลือก็ใส่ประมาณช้อน ใส่ประมาณช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนโต๊ะ ใส่ประมาณช้อนโต๊ะ นวดค่ะ นวดให้เข้ากันเลยเด้อค่ะ เกลือ แค่นี้ เฮ็ดแหนม แต่ว่า พวกอันนี้มันน่ะแหม เฮาต้องนวดให้เหนียวเลยเด้อจ้ะ นวดให้เหนียวเลยค่ะ นวดให้เข้ากัน นวดให้เป็นเลยจ้ะ ให้ข้าวเหนียวกับพวกเนื้อหมู ให้เข้ากันเลยจ้ะ วิธีเฮ็ดแหนม ไปซื้อเขามาเนี่ย 100 อันใหญ่ 100 เฮาสิเอามาเฮ็ดอันนั้นก็ได้เด้อจ้ะ เฮาสิเอามา เวลาเฮามันเป็นแล้ว เฮ็ดสองมื้อก็กินได้เลยเด้อจ้ะ เวลามันเป็นแล้วแม่นบ่ เฮานวด เฮานวดจ้ะ ใช้มือนวด ใส่ถุงมือด้วยจ้ะ มันจั่งคัก นวดไปค่ะ นวดจนว่าเหนียวเด้อจ้า เนี่ย บัดทีนี้ ถ้าว่าเพิ่นเป็นแล้วมันก็สิออกอีกสีหนึ่ง เห็นบ่ จากที่ว่าหมูมันออกสีแดงๆ มันสิออกสีขาวๆ นวดให้เหนียวเลยนะคะ เอาให้เหนียวเลย นี่ล่ะค่ะ เฮาก็มาใส่ตลับไว้ สิบ่ห่อจ้ะ สิใส่ตลับกดเลยค่ะ ใส่แล้วก็กดไป ให้เป็นเลย ให้เป็น ได้ยินเสียงนกบ่ กินแหนมนกบ่ค่ะ <laughs> นกตกมาจากกรง เสียงดังแฮงๆ กดลงไปค่ะ กดเลยค่ะ กดให้แน่น อัดลม กดให้แน่นเลยเด้อค่ะ ถ้ากดแน่นน่ะ มันก็สิเป็น เวลาเป็นเฮาก็เอาขึ้นมาได้เลย กดให้แน่นเลย วิธีทำแหนมนะคะ แหนม เพิ่นสิเหนียว แหนมหนังหมู อยากกิน ไปสั่งเขา ย้านมันบ่แซ่บ แพงนำ ซื้อมา 100 บาท <laughs> มานั่งถ้าเบิ่งว่าวิธีมันสิแซ่บปานใดเด้อค่ะ แต่สูตรพี่วันน่ะ สูตรแม่ของพี่วันเอง แซ่บค่ะ แซ่บ อันนี้แซ่บแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่า สูตรแม่ของพี่วันเพิ่นสิห่อใบตอง กดให้แน่นๆ เลยเด้อค่ะ แล้วทีนี้เฮาก็ปิดฝาไว้เนาะค่ะ แล้วเสร็จเรียบร้อย